สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะคะ วันนี้แจงก็จะมาทำน้ำจุบส้มข้ามนะคะเรียกน้ำจุบเผานะคะพริกน้ำพริกเผาอะค่ะ ค่ะไม่มีอะไรมากก็มีนี่นะคะ เราคั่วพริกเรียบร้อยนะใส่ครกเอาไว้ค่ะเดี๋ยวเตรียมจิ้มนะคะ ทำพริกเผาปลาแห้งนะคะ ก็มีปลาแห้งนี่ค่ะ แล้วก็หัวหอมหัวเทียมที่ว่าเรา คั่วเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่มีอะไรมีเคย แป้งว่าน น้ำตาลเคยใส่น้ำตาลปี๊บก็ได้นะคะ ที่ขาดไม่ได้คือน้ำส้มขามเปียกนะคะนี่แจงใส่กรอกติ้มนะ เชน้ำส้มข้ามมาไว้ก่อนนะ พอมันนั้นเสร็จถึงเราก็ติ้ม เอาซากยี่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 มันนะคะถึงก็เอา เอาแต่เม็ดออกเนี่ยเดี๋ยวแต่น้ำมาแล้ว ถึงแล้วเรามาท่าเล่นะวะ เราอีตำเสร็จ เลี้ยวอีออกผันเปลือน้ำพริกเผาปลาแห้งนะคะทุกคน สักครู่นะคะเดี๋ยวมาเล่กัน เราก็มาจิ้มกันนะพอพริกเรากรอบแล้วนะเราก็มาจิ้มกัน จิ้มแรงไม่ได้มันเด่น จึงเราค่อยๆจิ้ม ค่อยจิ้มที่เปรี้ยมเนียนก่อน พอจิ้มเนียนเสร็จจึงเราก็ใส่ ปลาแห้งที่ว่าเราทอดนะคะใส่ลงไป เดี๋ยวสักครู่นะจิ้มเสร็จเดี๋ยวค่อยมาเล่นตอนจิ้มเสร็จนะ นี่นะคะพอเราจิ้มพริก พอได้ทีประมาณเราก็ใส่ว่าหัวเทียมที่เราคั่วไว้นะคะจิ้มมันเข้าไปค่ะ จิ้มมันเข้าไปเลยจิ้มผสมมันเข้าไปเลยใช่ไหมคะ เออ จิ้มผสมมันไปนะจ๊ะมันจะได้ไอ้นั่นนะ จะได้ข้าวกันตั้งแต่เดี๋ยวเราค่อยมาใส่ กะปิ ใส่ปลาแห้ง ใส่น้ำส้มข้ามแล้วก็ปรุงรสด้วย ผงชูรสกับน้ำตาลนะคะเดี๋ยวแต่ใครถนัดไว้ใส่น้ำตาลปี๊บก็ได้ บางคนไม่ชอบใส่น้ำตาลทรายก็ได้น้ำตาลทรายแดงน้ำตาลทรายขาว ใส่ได้เพนเลยนะคะ เดี๋ยวรอจิ้มสักครู่กันแล้วนะ อันนี้นะคะหลังจากที่ว่าเราจิ้ม หัวหอมหัวเทียมที่ว่าเราคั่วนะที่เราพัดกันมาเรียบร้อยแล้วนั่นนี่นะเนี่ยเราก็จิ้ม จิ้มมันเข้ากันเสร็จแล้วเราก็ยังไม่ต้องใส่เกลือบางคนใส่เกลือก่อนก็ได้นะคะหรือว่ากะปินะแต่ว่าเจงยังไม่ใส่นะเจงใส่ปลาของเจงก่อนนะคะเพราะว่าเจงทอดปลาไอ้นี่ไว้นี่ นี่ค่ะ จิ้มเลยปลาแห้งพอเราทอดสดๆใหม่ๆเมื่อกี้ เราไม่ต้องใส่ทีเดียวหมดนะเดี๋ยวมันทิ่มไม่ได้ นี่นะคะ นี่ได้ยินเสียงไหมปลากรอบนะจะปลากรอบค่ะ ขอบอกว่า จิ้มน้ำพริกเผานะครับใส่ปลาแห้งอร่อยมาก บางคนเดี๋ยวแต่ใส่กากหมูก็ได้ กากหมูทอดนะ บางคนอีใส่อย่างอื่นก็ได้แล้วแต่ความชอบของแต่ละคน นะ จิ้มมันเข้าไป เดี๋ยวมันก็เนียน บางคนนี้ที่มาเนียนปึ๊ดๆไปเลยก็ได้เนี่ย น้าแจงมาโจบมาโจบแบบว่าเนียนมากพอได้กินแบบกรุบกรับกรุบกรับมีเนื้อปลานะ แล้วก็เออทอดปลาพอประมาณ แล้วแต่ว่าทุกคนชอบมากชอบน้อย แต่แจงกะของแจงแล้วว่าเออพริกเท่านี้ ว่าหมูเจียมเท่านี้เนื้อปลาเท่านี้มันก็จะออกมาพอดี มันก็จะออกมาร่อยนะจ๊ะ เดี๋ยวขอทิมก่อน นี่นะคะทุกคนหลังจากที่ว่าเราทิมไปแล้วนะคะนี่ค่ะ นี่มันจะได้พันนี้นะคะ แต่เราไม่ได้ใส่เกลือทีนะไม่ได้ใส่กะปิที เนี่ยค่ะแล้วเราก็จะใส่ กะปิกัน ใส่พอประมาณนะคะเค็มมากเค็มน้อยใส่มากเค็มนะแต่ต้องเป็นกะปิ จิ้มน้ำจุบนะคะนี่ค่ะนี่ ไม่ใจ ไม่ใจเกยเก้งนะผมไม่พี่น้อง แล้วแต่ใส่มากใส่น้อยแล้วแต่ความชอบของคนนะจะแจ้งใส่ประมาณเท่านี้พอ ใส่มากก็ไม่ยอกเค็มเดี๋ยวจะกินไม่ได้ แล้วเราก็จะมาทิมไม้ข้าวกันนะจ๊ะเราคอยใส่น้ำต้มข้ามกันนะ อ่าเราจะมาทิมก่อนนะ ทิมไม้เกยกับ อันนี้มันข้าวกันก่อน นี่นะคะหลังจากที่เราทิมเคย ข้าวกับ อืมจีปลีว่ามาเจียวของเราแล้วเราก็มาปรุงนะคะ นี่ ใส่ปลาแห้งทิมหน่อยเอียแล้วก็ใส่แป้งหวานนะ บางคนได้รักโจรก็ได้ร่องโจรก็ได้แล้วแต่ค่ะ แล้วแต่ความชอบของคุณ ใส่น้ำตาลนะคะ แล้วแต่เราบางคนนี่ใส่กี่โจรก็ได้ เพราะว่า ตำน้ำพริกเผามันต้องหวานน้ำเปรี้ยวติดนะ แล้วก็ เค็มยามาก เนี่ย อันนี้พอ ถึงก็ ใส่น้ำส้มข้ามลงไปนะครับผมแม่พี่น้อง นี่น้ำส้มข้ามเราอุ้ยขอโทษ นี่ครับนี่ ใส่ไปเลย แล้วแต่ความชอบนะจ๊ะเปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อย พอ ฮะความชอบของเรา มีอยู่เท่านี้ เดี๋ยวก็จิ้มก็กวนให้มันก้าวกันก่อนนะ นี่นะคะหลังจากที่ว่าเราผสมกันเสร็จแล้วนะนี่ลักษณะมันจะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะ ไป คั่วไฟกันนะนี่ไปคั่วกัน เดี๋ยวแป๊บไปเลยวิธีการตอนการคั่วกันนะคะ นี่นะคะเราก็ใส่ในกระทะเรียบร้อยแล้วนะคะเราไม่ต้องเปิดไฟแรงนะ เพราะเดี๋ยวเราคั่วถ้าเราเปิดไฟแรงมากมันจะ ไหม้นะคะพ่อแม่พี่น้อง อืม นี่เราคั่วไปเลย มันน้ำใส่น้ำมันนิดเดียวนะอย่าใส่มาก นะคะ ผัดมันเข้าไป รสชาติจะได้ออกมาร่อยๆนะคะพ่อแม่พี่น้อง บางคนนี่ไม่ผัดก็ได้นะแล้วแต่ ครับ เดี๋ยวข้อเวลาผัดสักครู่นะคะก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะไม่มีอะไรมากนะที่ท่านจะประมาณนี้นะคะ นี่เลย นี่เลยนะคะ อ่า ก็ได้หนึ่งถ้วยหนึ่งจานใหญ่ๆของเราเนี่ยนะคะอืมโอเคค่ะแจงก็ขอจบคลิปนี้แค่เพียงเท่านี้นะคะนี่